ครับถ้าเป็นขนาดสองมิลใช้ไปตัดอย่างนี้เนี่ยคงไม่ได้แน่ๆครับ แต่ได้แต่ว่า คงจะใช้เวลานานมาก เราจะมาดูวิธีการตัดเหล็ก เหล็กเพจหนาๆ ขนาดสองมิล มันก็มีหลากหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นวิธีตัดด้วยพลาสมาตัดด้วยหัวตัดแก๊สธรรมดา หรือแม้กระทั่งเครื่อง เลเซอร์คัตติ้ง แบบนี้ครับ แต่วิธีที่ เรียบร้อย นะครับชิ้นงานเรียบร้อยแล้วก็ได้ความเรียบ ของผิวชิ้นงาน ที่ใช้ตัด ก็จะเป็นเครื่องเลเซอร์ อย่างนี้นะครับ
One, two, three, come on!
ครับก็เป็นความสะดวกสบาย ของเทคโนโลยี ที่ทำให้งานของเราสะดวกรวดเร็วขึ้นนะครับแต่ก็ แลกมาด้วยเครื่องมือที่มีราคาสูงๆแบบนี้ ถ้าหากเราจะตัดแค่แผ่นสองแผ่นนี่ไปจ้างเขาตัดจะดีกว่านะครับ ไปจ้างร้านที่เขา มีเครื่องชนิดนี้นะครับแล้วก็ ออกแบบไปว่าเราจะตัด รูปแบบไหนทรงไหนนะครับ ก็จะง่ายสะดวกรวดเร็ว ก็เหล็กขนาดสองมิลก็มีความยากลำบากในการที่จะตัด ให้ได้ชิ้นงานอย่างที่เราต้องการนะครับ
<laughs>